ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week กัสสีเขียวทุกคนหรือว่า Player of the Week Worldwide นักเตะแบบลีกนั่นเองนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับให้ข้อมูลการคาดการณ์ใครมากันบ้างนะครับก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ สำหรับแพ็คเดิมหรือแพ็คปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับนำทัพโดย นิโก้วิลเลียมทุกคนแฟนเดอร์เฟนนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย11คนเลยด้วยกันนะครับก็กำลังจะหมดอายุแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตาคร่าวๆของการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่จากสื่อต่างประเทศนะครับ ในภาพหน้าปกก็มีทั้งคิมมิดครับทุกคนแล้วก็มีชูอาเมนี่นะครับก็คือมีทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์เพิ่มเติมอีก 2 ตัวเลยด้วยกันนะครับก็คือสาระ11คนนี้นะครับคือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับสมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดแนวทางของค่าพลังคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับคนเริ่มที่คนแรกนะครับ เป็นฝั่งของควนมิรันดาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับ และต่อด้วยคนที่ 2 ก็คือดีนแฮนเดอร์สันครับทุกคนตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 ต่อมาคนที่ 3 นะครับเป็นทางฝั่งของลูกเดยองนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ คนที่4ครับทุกคนเป็นทางฝั่งของฟิลิเป้แอนเดอร์สันครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ คนที่ 5 เป็นทางฝั่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กจากบอลหมัดครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ ต่อมาทุกคนเป็นทางฝั่งของแอนโทนีโกดอนนะครับมาพร้อมกับไอเทม booster ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับ ต่อด้วยทางฝั่งของอังเดรเปเรราทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับตำแหน่งของกองกลางตัวรุก และต่อมาเป็นเจเรมี่โดกูครับทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 ต่อมาเป็นทางฝั่งของ อองตวนกริสมันนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือทางฝั่งของชูอาเมนี่นะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับปิดท้ายด้วยโจชัวคิมมิดครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 นะครับมาพร้อมกับไอเทม booster และการคาดการณ์เพิ่มเติมก็คือคนแรกนะครับเป็นทางฝั่งของตีนเกาครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายก็คือโคพาเมอร์นะครับ สำหรับโคพาเมอร์นะครับบอกเลยว่าต้องมาแน่นอนทุกคนเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนี่ครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคน หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.